ส,สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหมก็จะมาทำาข้าสร้อยโกให้น้องบัวชมพูพอแล้วก็พ่อกับแม่ทานนะคะน้องทำเลี้ยงหลายวันแล้ววันนี้ขอทำเลี้ยงบ้างดีกว่าคล้ายสปากเกตตี้แต่ว่าจะเลี้ยงแบบเ,เครื่องเคียงฝรั่งนิดๆมีแค่เกลือพริกไทยแล้วก็มะเขือเทศแล้วก็หมูสับแค่นี้ก็ทำทานได้แล้วนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าทุกท่านจะชอบไหมก็คล้ายๆเคอกโซ伊โกหรือเค้กเซนโกของไทยใหญ่นี่ราคาเด่อาจจะไม่ใส่เครื่องเคียงอะไรมากนะคะท่าทุกท่านสามารถทำทานได้เลยที่บ้านนะคะเ<ม>นะาะเค้กโซโกนัดนเองง่ายๆก็คือเฮ็ดเค้กโซ伊เหลืองเลยค่ะเนะาะเค้กโซ伊ยันวาดังเอาในเดนม,ม่เซนส์พากเกตตินนี่แหละเอาเซนเค้กโซเหลืองเฮ็ดแดนในค่ะ เด็กกูเรอนังนอังกฤษเขาโก้ให้หาย่อก็เคิงมันก็อเตี้ยมพ่อะหล่นน้ำะะคะเนาะกูก็ก่อเฮ็ดซัมก็เฮ็ดกินไรกาเหลวค่ะว่ามีเจอในแต่ก็ได้ค่ะว่ามีสั่งหลายๆค่ะนงั้นไปดูกันเลยค่ะค่ะในรัดฉานก็จะมีจะเป็นเส้นเขาซ้อยเหลืองนะคะไม่ใช่เส้นสปาเกตตีนะคะถ้าหาก ที่ไทยนะคะใช้เซนสปาเกตตีจะดีกว่าคา่ะค่ะดในายมหาเซนสปาเกตตีแบไรนในแลยันนั่นแหละเอาเขาซ้ยเหลืองต้มแต้นในค่ะ ถ้ามีใช้น้ำมันมะกอกแทนน้ำมันพืชน,นะคะถ้าหากว่าไม่มีน้ำมันมะกอกก็ใช้น้ำมันพืชได้ค่ะเพราะมีน้ำมันมะกอกก็ใช้น้ำมันมะกอกคนาน้อยเย้าก็เพราะอีก็ใช้น้ำมันต่างเมลกออะไรอยู่ค่ะผัดหอมแดงกับกระเทียมลงไปแล้วก็ตามด้วยหมูสับนะคะเกลือแล้วก็พริกไทยนะคะอ่อค่ะโคพักหมี่เผือกแล้วพักหมี่แหลง้งตั้งน้ำมวนเท่าพักว้ขนมนั้นก็อนเนื้อไก่ก็อนไรค่ะ ใส่ก็ขั้นเอาเกเลือแรมักเพลดปอมใส่ลงกว่าคะ่ะผัดจนกว่าหมูจะสุกนะคะเอาคาโคต่อหมูบอสุกหนคะ่ะต่อมาใส่มะเขือเทศสับลงไปเลยนะคะถ้าหากว่ามีเครื่องบดนะคะก็จะบดมะเขือเทศก่อนนะคะพอดที่เครื่องบดท,ที่บ้านเสียก็เลยต้องซอยๆแล้วก็ใส่อย่างนี้นะคะเอาคาเล่นสุดคณะนะก็จะใส่มะเขือส้มค่ะมะเขือส้ม่ก,มก็ เอาเปลือกมันออกแลวก่อนค่ะนะาะเย่ากอจังแกลขึ้นมาซอยๆเด็กใส่ป้อมมีเครื่องอินเด็กกเอาอันอแดแฮจังกใส่เด็กหวานสินได้ค่ะป้อยา่ากอตั้งไว้ค่ะเนาะตั้งไว้ต่อมาเขือสมป้ออ่อนค่ะเสร็จแล้วก็ตั้งไว้เลยนะคะจนกว่ามะเขือเทศจะเละๆะนะคะ สุกพอสุกแล้วนะคะก็จะรอไม่ไหวแล้วเพราะว่ามะเขือเทศยังไม่ทันละเอียดนะคะก็เหี่วกันแล้วนะคะค่ะพอสุกย่อก็เอาเ้าซอยเหลืองใส่หวานนะคะเนาะย่อก็สองกลเอาเค็มใส่ดั้งเนืงงแหใส่เกลือม,มักพริบปอม เทงกอไเลค่ะอันนี้ได้ก็จะเป็นเครื่องอันหาเลยที่ในเมืองไต้เท่านี่นคะ่ะเนาะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องเคียงที่หาได้ในรัชนฉานนะคะก็จะมีอีกออริกาโนกับพาสเลลแล้วก็โรสแมรี่นะคะที่นี่ไม่มีก็เลยใส่แค่เกลือกับพริกไทยนะคะกินไรเยาคะ่ะทานได้แล้วคะ่ะ ตใช้ภาษาอังกฤษแต่มังคนไทยแต่ยังกดดูนะมันมีแสนเนาะมืองไทยว่าเป็นแสนหน่นั่นในวานทนอันนี้มานเอาอะไรเอาไ้ซเหลืองเยียดเอาว่านเรื่อมมาดิในมีอันอิดอันเล็กๆนั่นติดเห็ดผักสองสามโ ดสงๆไว้คันเดี๋ยวแรงยาวก็เยอะก็เหมือนเขาใส่ใต์ไต้กันไั้เนี่ยว่าเขาส่ามาแบบพิดปอ,อมไงแฮกเกอร์ไง

พ่อกับแม่บอกว่าปกติก็จะทานข้าวใช่ไหมคะถึงจะอิ่มวันนี้ทานแต่พาสตาก็เลยไม่อิ่มนะคะก็เลยทานข้าวเพิ่มอีกวาาหรอว่แม่แม่บอกอร่อยทานได้กันนะคะมากินจ้ำมกันค่ะ เหม,มือนเลครับหมูอือตอนเห็นว่าเซนแก้ออ <laughs> วกอะแล้ว่าเราอินมากระซอมอห่างเงี้แนงเป็นแบบเพชรบอลลำแรงเหมือนกันเพราะเป็นแบบเพชรบอมมันนั่นได้เด่นเหมือน เอกินเขาเรื่องน้อยอาสต้าานวันเานี่ยตียมาเตียมไม่เนาะคกินไทยก็ใครกินใครกินหรเลืเคลื่อยาช้าเวะไกินเม่สปีไย่งงก็ด้ก็นมันมีอินมีแ่งีมาเอาไกอืมอืมอืมม เหมือนแน่นอนเพราะเป็นเซนต์แห่งเจวานนะต้อง่อกว่าห้าสิกว่าแสนชินจรอ่ๆหมดแถวแล้ววลาววันถือว่าผ่านนะคะ รสชาติเหมือนแต่ว่าเพียงแต่เส้นไม่เหมือนเท่านั้นเองหอมพริกไทยดำเพราะว่าในเครื่องเทศใช่ไหมคะเราก็จะใส่แค่พริกไทยดำกับเกลือลงไปแค่นี้เองไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเลยก็เลยโอเคแค่หนึง่งวนัวนหยกวันทุกคนบอกว่าอร่อยพ่อกับแม่ก็บอกว่า ได้เพราะว่าคล้ายๆถ้าเป็นเส้นอะไรคล้ายๆเข้าวเส้นโกเนองคล้ายๆเข้าวเส้นโกเข้าวเส้นไทยใหญ่ก็จะทำแบบนี้เพียงแต่ว่าจะใส่ผงชูรสแต่ที่อันนี้ไม่ใส่ผงชูรสและคล้ายข้าวซอยโกะข้าวซอยโกก็ให้น้ำแกงหน่องข้าวซอยโก อาหารสลังก็คล้ายกับอาหารไทยใหญ่นิดนึงก็เลยทุกคนก็เลยทานได้หม้อจุกขวาน่เนนเาเกีหมดเกลี้ยงในี่ยกัมไทยหมดเกลี้ยงกันกันไใจทำมดเกี๊ยมดเกี๊ยมดเกี๊ยมดเกงหมดหมดเกลี้ยงเหมือนกันง่ายเหรอเพราะทางต่างวัฒนธรรมแต่ให้เขาหมดสั่นมันเ่าก็มานะ เ้าก็มาทําคอนเทนต์แบบเรียนภาษาคันนากันน้องนะคะพี่อภิญญาคืสอนภาไทยแล้วเขาก็จะสอนได้เป็นภาษาไทยแต่ว่าเดี๋ยวนี้น้องฟังขึ้นน้องฟังได้เยอะมากแต่เพียงแต่พูดยังไม่ได้เท่านั้นเองส่วนโมก็จะพูดภาษาคันนาไม่ได้ฟังได้นิดหน่อยก็จะสลับกันเดี๋ยววันไหนว่างๆจะทําให้นะคะเดี๋ยวาลืมาเรียนด้วยกันนะคะ วันนั้นเราหลนวมาเลยเียอย่าไโคกันแก่เลยเพราะหลับข้ามาไงอย่าไปโคนแ่าหลับว่าหลับข้ามานวันโคสนี่เียยันอะไรพอเขาพันหลับไปได้นนน่ะเขาบ็บันใจวลาต้องใ้เหมือนมันมันเหมือนเสียงคูเมอ้นะงั้นก็ขอจบคลิปเรียนเท่านก่นนะคะคลิปหน้าจะทำอะไรอย่าลืมติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ